คือเว้าแล้วที่ดินของเฮาก็คือทุนชีวิต เฮาเอาเหื่อแฮงของเฮานี่สองแข้งสองมือนี่มาลงทุนในดินเฮาบ่ดีกว่าบ่ เพราะหยัง น้ำเฮาก็บ่ได้ซื้อ แสงแดดก็ไม่ได้ซื้อ คิดนำกันนะ เฮาสิดิ้นรนไปหาเพื่อหยังบัดนี้ ครับ สวัสดีครับ ผมนายดำรง พ่อคำจันทร์ บ้านเลขที่ 112 หมู่ที่ 3 ตำบลวิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ ตอนนี้อายุ 58 ปีครับผม ชีวิตเมื่อยังเด็กนี่ผมว่ารู้สึกว่ามันจะลำบากมากที่สุด เพราะเมื่อก่อนนี่ยังไงก็มันก็ต้องพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุด อาชีพก็คือเป็นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็อยู่มาจนถึงอายุ 25 ปี 25 ปีผมก็แต่งงาน ช่วงแต่งงานนี่ผมแม่งรันทดที่สุดเลย เพราะหยัง หลังจากที่แต่งงานกันไปได้ 3 ปี บางเทื่อนี่เงินบ่มีสักบาทก็มีครับ จนว่าเฮาเฮ็ดนี่ เฮาสิพากันไปบ่ เดินหน้าต่อไปบ่ ที่เฮาคือชีวิตคือรันทดแท้ เงินทองก็บ่มี เฮือนสิอยู่ก็อึดยากกะดอ เฮือนก็หลังพีๆ ขอโทษเด้อ น้ำ ถ้าหน้าฝนนี่นอนอยู่นี่ ฝนตกนี่เอามือล้างน้ำเทิงหัวนี่ก็ได้แล้วครับ น้ำฝนเทลงมาโจ๊ะๆ คือลำบากปานนั้นล่ะ แต่ผมก็พยายาม สุขภาพของผมก็บ่ดีนำตอนนั้นนะ เฮ็ดการเฮ็ดงานก็แค่ไปรับจ้างรับบายนำเพิ่น อันใดแค่วันละ 50 40 50 เนี่ย แต่สุดท้ายเป็นหยังผมจึงมายืนจุดนี้ก็คือหนึ่ง ผมว่าบ่ต้องคิดใส่คนที่ด้อยกว่าเฮา ผู้ที่ด้อยกว่าเฮาเห็นบ่ ผมไปหั้นไปนี่ไปเห็นมา เห็นมา เห็นเพิ่นขอทาน เห็นเพิ่นเสื้อผ้าที่ใส่ ที่อยู่อาศัยเพิ่นก็บ่มี นอนใต้สะพาน นอนข้างถนน เฮายังดีแล้วอะ เฮายังดีน้องหยัง เฮายังมีเฮือน เฮือนก็ถึงแม้เป็นเฮือนน้อยก็อย่า เฮามีที่ดินทำกิน ผมเอาหลักทางพุทธศาสนาเข้ามา ร่างกายนี้เฮายืมเขาอยู่ ยืมแต่ละวัน จักเพิ่นสิมานำทันมื้อใด ก็คือการตายนั่นแหละ เฮาพยายามว่ามื้อนี้กับมื้อวานนี้ พยายามเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีกว่ามื้อวาน สุดท้ายเอาข้อคิดตัวนี้มาเป็นหลักในการดำรงชีวิตของผม เอาความพออยู่พอกินบ่ดีกว่าบ่ บ่เอาแล้วเรื่องเงินนี่ อย่าแล้ว วันละหมื่นก็บ่เอาแล้วบัดนี้ จนผมว่าเฮ็ดแล้วจนคู่มื้อนี้แล้วว่า จากเอาเงินเป็นตัวตั้ง เอาเงินนำหน้า กับบ่เอาเงินเป็นนำหน้านี่ บ่เอาเงินดีกว่า เพราะจั่งใด หนึ่ง เมื่อก่อนน่ะ ได้เงินแต่ไม่มีเงิน สุดท้ายคู่มื้อนี้บอกเลยว่า ไม่ได้เงินแต่กลับมีเงิน เอาเงินเป็นตัวนำนี่บ่ได้จักอย่าง สุดท้ายตัดตัวนี้ออกไม่เอาเงินเป็นตัวตั้ง ผมจึงกล่าวเว้าได้เต็มปากอีกว่า จากการที่เฮาอยากได้แต่แค่เงิน มองแค่ว่าเฮ็ดอย่างใดก็ได้ขอได้รายได้มาซึ่งเงิน ผู้ใดก็ว่าได้เงินแล้วจะมีความสุข ตัวนี้พบกับผมแล้ว มีเงิน 4-5 แสนกับผม ไม่มีความหมาย เพราะยังไงเขาก็ต้องสู้และก็หาทุนคืนอีกคือเก่า แต่คู่มือนี่ผมว่าเฮ็ดง่ายๆเลยว่าเขาบ่ต้องหาทุนคืน มันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้ก็คือเป็นทั้งกำไรชีวิตของเราก็ถือว่าชีวิตนะผมปัจจุบันนี้ผมก็ถือว่าประสบผลสำเร็จสำเร็จใดๆหนึ่งด้านครอบครัว ครอบครัวของผมมีพ่อแม่ลูก3คน บ่ได้เดือดร้อน ก็อยู่ด้วยกันสบายแล้วคู่มือนี้กินข้าวทั้ง3มื้อนี่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้า นี่แหละเพราะว่าประสบผลสำเร็จ ครับสำหรับตัวนี้ผมอยากมาทิ้งท้ายไว้เด้อครับผมอยากจะทิ้งท้ายว่าผู้ที่จะอยากจะตั้งใจ ลบมาทำเป็นเกษตร เกษตรนี่บ่แม่นอาชีพที่ต่ำต้อย เพราะอย่างเกษตรนี่จะเป็นแหล่งว่าไงเป็นสร้างความภูมิใจก็คือเขาเป็นตัวสร้างอาหารเขาสร้างครัวให้กับคนอื่น กับตัวเองกับคนอื่นเขาพยายามเด้อผมอยากจะแนะนำถ้าเขาจะปลูกพืชปลูกอย่างเขาต้องใส่ใจ ถ้าเขาขาดการเอาใจใส่การดูแลกันอย่างนี้ จบไปเลย แม้กระทั่งตัวของเขาเอง ถ้าตัวของเขาถ้าเขาบ่รักษาตัวของเขามันก็จบ สิ่งที่มีชีวิตมันต้องมีการเอาใจใส่ ผมอยากว่าทิ้งท้ายเลยว่าเฮ็ดอย่างกะยาที่เขาอยากลงทุนเขาต้องออกมาจากภายใน ถ้าจิตใจเขามันไปบ่ไปแล้ว ทุกอย่างจบเลย ถ้าเขาใจใส่ ชีวิตเขาก็สิดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นขอฝากตัวนี้แหละครับ